สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาอยู่ช่องพลเกมเมอร์ไดแอตตันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีคนขอผมมาว่าให้เล่น Sky Wars ในโหมด Cubecraft นั่นเอง เดี๋ยวเราเลือกจะเป็น เดี๋ยวเราเลือกโหมดไหนดี ขอ Team of Four ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว อ่า มีคนโหวต Overpower โอ้ ได้ของดีนะเนี่ยรอบนี้ ผมจะหาชุดเกราะกันไฟดีกว่า ดาบนี้ Sharpness ก็ยังไม่โอเค ไฟ ใครทิ้งชุดเกราะเนี่ย ขอบคุณมากได้ชุดเกราะไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใส่เลย ก่อนที่จะมีคนอื่นมาฆ่าผมนะ เดี๋ยวเราจะเอา ชุดเกราะไฟให้เต็มตัวเพื่อไปสู้กับสีอื่น ไม่ใช่ ทีมอื่น เพราะว่าทีมเป็นตัวเลข เดี๋ยวเราจะไปทีมอื่นกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้มีเพื่อนของเราช่วยแล้ว เราจะหยิบชุดเกราะมาแล้วกัน ของพวกนี้ผมยังไม่ค่อยถูกใจเลย เดี๋ยวเราจะไปสีอื่นกัน เพราะว่า ตอนนี้ทีมงานของเราอะดีมากเลย และคงจะชนะอย่างแน่นอน อ่า ตอนนี้ระวังนิดหนึ่งเพราะคนอันนั้นอ่ะเขามีไฟ เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน โอ้เห็นตัวชาร์จเขาเลยเนี่ย เขาโผล่มายังอ่ะ โอ้โห คนนี้เขาจะน่ากลัวนิดนึงนะ ขอหนีก่อน ก่อนที่ผมจะตาย โอเค ผมน่าจะล่อเขาได้ อ่า เรียบร้อย จัดการเขาได้แล้ว ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนที่เราจะต้องชนะกันแล้ว อ๋อ เขาอยู่ตรงนู้น เราไม่สามารถไปฆ่าเขาได้เพราะว่าเขาอยู่ในกระจก งั้นเราไปหาชุดเกราะให้ปลอดภัยก่อน เพราะตอนนี้ supply refill กำลังจะมาแล้ว ในภายใน สิบสอง วิ อ้าว ชนะเฉย คลิปนี้ก็ มีคนขอมาแล้วตอนนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ